ว่ากันเหมือนเดิม ไปเรื่อยยังไม่เจอหมายสวยๆน้ำมันลง นะที่คาดกล้องก็หัก เหยื่อก็ขาด โอ้ตาย
เดี๋ยวตัวสุดท้ายแล้วเนี่ย
<laughs> มันขยับเลย กัดอีกแล้ว โยโอ้ตัวใหญ่ด้วย โอ้ยใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่ พูดกับกล้องหน่อยเป็นยังไงอาการ
ไม่รู้วันนี้เป็นอะไร เสียไปหมดเสียทุกอย่างเหยื่อก็เสียที่คาดกล้องก็หักแต่วันนี้ไม่ใช่วันของเราปลาก็ไม่กิน
ด้านนี้หน่อยด้านนี้ดีหน่อย เติมพลังก่อนครับเดี๋ยวเราไปตามต่อครับผม ครับสวัสดีครับผม เจออีกแล้วครับผมกับผมครับนาก๊อฟจากทีมงาน Fishing and Drink ครับผม ครับวันนี้ก็วันอาทิตย์อีกแล้วครับผม นัด อาจารย์อาร์มไว้ เดี๋ยวเราจะไปออกหมาย ครับตอนนี้ก็สายแล้ว โมงแล้ว นะครับ ไม่ให้เสียเวลาครับเราไปเจอกันที่หมายเลยครับ เดี๋ยวไปเจอนัดเจอกันที่ บ้านน้าอาร์มครับ เดี๋ยวไปเจอที่นู่นเลยครับไปครับผมลุย ถึงหมายแรกแล้วครับพร้อมมาลองเทสกันมีตัวป่ะ หมายแรกไปแล้ว กัดครับ โดน หลุดป่ะไม่รู้ โอ้บัตรกระเด็นเลย เฮ้ยหลุดโอ้โหตายเก็บไม่ทันไปเลย โอ้กัดโคตรแรงเลยบัตรกระเด็นตรงนี้หลุดไปเลย ไม่ใหญ่มากปลาเค็ม ตันอาร์มอยู่นู่น ไม้เดียวเลย พวกเราครับทีมงาน Fishing and Drink ครับผม วันนี้ออก2คนครับ สมาชิกไม่ว่างกันเหมือนเดิม ไปเรื่อยครับยังไม่เจอหมายสวยๆน้ำมันลง มีแต่ตัวเล็กๆว่ะ กัดครับ โอ้ ไซส์ดีด้วย จะพันจัวอยู่ อยู่ครับแต้มแรกมาแล้วอย่าหลุดนะ โอ้ยได้สักที แต้มแรก กว่าจะมาครับโอ้โหเล่นเอาเหนื่อย วันนี้วันอาทิตย์คนออกเยอะเลย มานะอามสองคนครับผม ให้ดูครับ เหยื่อแล้วก็ใช้ของเหยื่อของ พี่หนูเล็กอามาโดครับผม เหยื่อลักกี้แคทครับ นี่ ไซส์ดีอยู่ครับ แต้มแรกมาแล้วเปิดหัวโอ้ย นี่ครับ เห็นป่ะ นี่ครับเหยื่อลักกี้แคท เต็มปากครับผม สุดยอดครับ เก็บปลาเดี๋ยวตามต่อครับ สวัสดีอีกทีครับผม กับผมครับน้ากอฟจากทีมงาน Fishing and Drink ครับ น้าอาร์ม นำไปแล้วเดี๋ยว น้าอาร์มเดี๋ยวเขาต้องกินยาครับเขาเลยไปกินก๋วยเตี๋ยวกันเดี๋ยวผมตามไป แวะ ตีก่อนนะได้มาแต้มแรกแล้ว ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ววันนี้จะได้กี่แต้มโอ้โหเหนื่อยมีแต่ตัวเล็กๆครับ ครับเดี๋ยวตามต่อครับ หมายข้างทางครับหมายคลองครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ สวนส้มครับผม หลังนิคมครับ นะครับ เดี๋ยวเราตามต่อ วันนี้จะได้คลิปไหมติดตามรับชมครับ เก็บฟ้าเดี๋ยวตามต่อ มิดคอมิดคลอ หมายข้างทางจริง สักครู่ กับพวกเราทีมงานฟิชชิ่งนี้ โอ้ย ขยันพัน นานๆจะถ่ายที ครับ <laughs> ครับเนี่ยคนออกมาตกปลากันเยอะครับ แต่เราต้องรีบทำคะแนนครับไปครับ เดี๋ยวไม่ได้คลิปให้ชม ไอ้ที่ตีไปไม้แรกอะมันขยับตีไปตกตรงมันพอดี ดีมันไม่หนีครับ ตกปุ๊บมันขยับเลย กัดอีกแล้ว โยโอ้ตัวใหญ่ด้วย โอ้ยใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ครับ โอ้โห โอ้ยเหลี่ยมเดียวกันเลย อย่าหลุดนะอุ้ยใหญ่ครับตัวนี้อุ้ยอยู่ที่เดียวกันเลย คู่กันปะวะ โอ้โห ให้ชมครับ โอ้ยตัวนี้ สุดยอดพอแต้มหนึ่งมาแต้มสองไหลเลยครับ โอ้ย โอ้ย นี่ครับไซส์นี้ โอ้ย โอ้ยดูครับ ไซโลครับไซโล ผลงานจากผมครับนะครับจากทีมงาน Fishing and Dink ครับโอ้ยไซส์ ครับ เหยื่อ ลักกี๊แคท ของพี่หนูเล็กอามาโดครับผม โอ้ยกระโดดกัดตีลังกากัดเลยครับ ไซส์ดีโอ้ยรูเดียวเลยครับ2แต้ม ตามต่อครับ โอ้โห กัดโหดครับสงสัยอยู่มันอยู่ด้วยกันครับ โอ้ยดู ครับดูไซส์ ตัวเบลอเลย เยี่ยมครับ ฝากผลงานด้วยครับกับพวกเราครับจากทีมงาน Fishing and Dink ครับ เดี๋ยวตามต่อครับโอ้ยรูเดียว2แต้มครับ รูเดียว2แต้มเลยเดี๋ยวตามต่อครับ ติดตามรับชมครับผม ตามต่อครับหมายเดียว2ตัวเลยครับ ลองเดียว2ตัวเลยตามต่อมีอีกไหม อยู่เป็นครอบครัวเลยหรือเปล่า โอ้ย2ตัวเลยรูนี้ตัวใหญ่ด้วย
นะ
2ไม้ติดเลย
ดังตี
รูเดียวเลย2ตัวเลยเฮีย ดูในถังก็ตัวเบ้อเร่อเลยตัวใหญ่ตวงตัวสวยตวง นี่ไงอยู่ในถังอ่ะ
ได้แล้วเหรอ
2ตัวเลยเนี่ยรูเนี่ยรูเดียว
เหยียบตีตั้งนานไม่กัด
กูตีไม้แรกไปโดนมันพอดีบ้างแม่ง พุบเป็นวงเลยอะ พอได้ตัวเล็กมาตัวใหญ่ตามมาเลยแม่งกระโดดกัดตีลัง แม่งกระโดดกัดตีลังกาเลยอ่ะ แม่งโดดกัดเนี่ยตัวที่2อ่ะแม่งโดดกัดตีลังกาเลยอ่ะ นึกว่าไม่โดน
เขาตีอยู่ตั้งนาน
เฮ้ยเนี่ย ในรูเนี่ย น่ะยังมีขยับอยู่เลยเห็นป่ะ มันต้องมีอีก เฮียอยู่เป็นครอบครัวเลยมั้ง มันมีขยับอยู่เห็นป่ะ
เออ รวย
<laughs> ไอ้เหี้ย สวย อุ้ยตัวที่2แม่งกระโดดกัดม้วนเลย
ตีกูดูกูขับมาก็มันเวิร์กเนี่ยมันสวยตีอยู่
กูมาแวะประจำมาเวิร์กเนี่ย กูตีตกเนี่ยเฮีย เลาะข้างๆมาพอดีแล้วแม่งกัด
ปลากูเรียกไว้
<laughs> ทีแรกกูเห็นมึงจอดอยู่นู่น
กูตีเนี่ยแล้วกูไปหามึงแล้วกลับมาก็เลยไปนู่น
อ๋อ
ตีไม่มีอาการเลยกูตีแม่งแม้กระทั่งไอ้ช่องพญานาคนั่นแหละ
กูตีไม้แรกอะตกตรงหญ้าข้างซ้ายเนี่ย มันขยับเป็นวงเหมือนมันตกไปโดนมันพอดีอะ กูนึกว่าแม่งไม่เอาแล้ว เอาเฉย เอาสองตัวเลยด้วยเฮียไม่ได้ตัวเดียว
ว่าแล้วหันมาจังหวะที่นั่งใช่ไหม นั่งถ่ายใช่ไหม
ไปต่อครับ ไปหาอะไรกิน ตอนเช้าก่อนครับ ไงติดแล้ว <laughs>
เอาเหี้ยกล้องหักเลยสัส
อ้าวหัก ฮุบอยู่ตรงนี้ ฮุบอยู่ตรงนี้หลายรอบแล้วเดี๋ยวลองตีดู ตียากอีก สวย กัดแล้วครับ โอ้โหลากเข้าเสาไอ้แม่งเอ้ย โอ้โหลากเข้าเสาติดเสาเลย เสียจังหวะ <coughs> กัดแล้วลากเข้าต่อ ตีไม้เดียวเองเฮียแม่งกัดแม่งลากเข้าตอวัดติดตอเลย กูบอกแล้วมันฮุบอยู่กูเห็นมันฮุบอยู่ แล้วกูเดินลงไปแล้วเฮียเอ้ยหมายแตก ไม้เดียวแม่งก็พุ่งออกมากัดเลย โอ้ ได้ครับ โดน ซ้ำก็โดนสิครับ ขนาดลงไปปลดเหยื่อยังไม่หนีดุจริงๆ เลอะเลอะเลอะ นี่ครับผม เห็นหรือเปล่าเอ่ย สายสวยแกแต้มที่สาม เหยื่อตัวเดิมครับ ลักกี้แคทของพี่หนูเล็กอามาโด สุดยอดตามต่อ โอ้ย แต้มที่สาม บนสะพาน เก็บแล้วตามต่อ ไปกันต่อครับ เดี๋ยวแวะกินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวอะไรลองท้องกันครับ เช้ายังไม่ได้กินกันอะไรกันเลย ครับ ใกล้ๆหมายเรานี่แหละ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณบ้านเราเจ้าเก่า นั่งข้างนู้นดิ ข้างนู้น พูดกับกล้องหน่อยเป็นยังไงอาการ
มาดูอันนี้เป็นอะไร เสียไปหมดเสียทุกอย่างเหยื่อก็เสียที่คาดกล้องก็หักแต่วันนี้ไม่ใช่วันของเราปลาก็ไม่กิน
ตามนะเดี๋ยวแวะกินข้าวก่อน
ลุยต่อ
ด้านนี้หน่อยด้านนี้ดีหน่อย เติมพลังก่อนครับเดี๋ยวเราไปตามต่อครับผม กัดแต่ตัวเล็ก สวย ตัวเล็ก กัดไม่ติด กัดดีด้วยนะกัดดุด้วย กัดครับ โอ้โหส่งไม่ทันสูง จะซ้ำหรือเปล่าเดี๋ยว ยังไม่โดนเบ็ด สวย ได้ครับ อย่าให้หลุดนะ ยก สวยงามซ้ำเหรอ
ในสุดก็รอแทบครับปลดล็อกครับผมกว่าจะได้แต้มหนึ่งครึ่งวัน โอ้
<laughs> ต่อโอ้ นะที่คาดกล้องหัก
เออ
เหยื่อก็ขาด
ได้
โอ้โหตาย
เหลือตัวสุดท้ายแล้วเนี่ย ชีวิตกูวันนี้
<coughs> ได้ยินเลยได้ยินเสียงดังฟลูเลยหวัดดังฟลู หลอดแฮลไปแล้วครับอาจารย์อาร์มเรา <laughs> เสียดายที่คาดกล้องหัก แล้วไม่มีช็อตกัดเลย เข้าใบแล้ว ไอ้ต้องตีเผื่อลม บางทีเหยื่อเข้าไปอะไรเหี้ยแต่สายไม่ไป เมียโทรตามแล้ว ครับ
โอเคครับ วันนี้ก็จบไปฮะครึ่งหมายครึ่งวัน
ประมาณนี้ครับ
ผลประกอบการเนี่ย4 แต้ม
ใช่4 แต้ม
รอดแห้ว
กัดดีครับ
จะดีจะได้อากาศร้อนมีภารกิจต่อครึ่งวันพอแล้วครับ
ครับผมแฟนโทรตามครับถ้ายังไงก็
แล้วเจอกัน
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับกับพวกเราครับ
Fishing and Drink ครับผม
โอเคครับบ๊ายบาย
แล้วเจอกันคราวหน้าครับผม
บ๊ายบายครับผม